ครับ สวัสดีครับ ช่องหมูต้อขอชิวครับ ก็เป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับบอนสีและก็ไม้ด่างต่างๆนะครับ แล้วก็คลิปนี้ผมจะมารีวิวบอนสีให้พี่ๆน้องได้ชมกันนะครับ เพราะว่าโดยความคิดส่วนตัวแล้วเนี่ยก็คืออยากให้บอนสีนี่กลับมา ก็มีบางคนเนี่ยมาถามผมว่าบอนสีตัวนี้ชื่ออะไรบอนสีนี้ชื่ออะไรนะครับ ทีนี้ผมก็เลยว่าเฮ้ยเกิดไอเดียว่าอยาก อยากจะทำคลิปรีวิวบอนสีนะครับ เพื่อที่จะให้บางคนที่เขารู้จักแล้วก็ให้รู้รู้จักดียิ่งขึ้น หรือถ้าผมพูดผิดประการใดก็จะได้รับคำแนะนำจากคนที่เขามีความรู้ผู้รู้ด้วย แล้วก็หาให้ผู้ที่ยังไม่รู้จักได้รู้จักบอนสีมากขึ้นด้วยนะครับ ก็จะเป็นคลิปดีๆ ที่จะส่งต่อความสวยงามของบอนสีให้พี่น้องได้ชมกันนะครับสำหรับต้นแรกที่ผมจะมารีวิววันนี้ก็คือต้นนี้เลยครับที่ผมจับอยู่นี้น้องมีชื่อว่าเพชรบุปผานะครับผสมโดยอาจารย์สมชายบุปผานะครับ ผู้ตั้งชื่อก็คืออาจารย์สมชายบุปผานั่นเองนะครับจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็ พ่อของเขานี่ก็เป็นลูกไม้อ่าแม่ก็เป็นลูกไม้เหมือนกันนะครับส่วนลักษณะของน้องนะมาดูลักษณะของบอนสีต้นนี้กันเลยนะครับ ลักษณะเป็นบอนเนี่ยบอนเป็นบอนใบยาวนะครับ นี่เป็นใบใหม่ของเขานะสวยมากๆเลยนะครับดูนะมีทั้งสีขาวสีแดงออกชมพูชมพูแล้วก็สีเขียวแล้วก็ออกสีเขียวแบบ อ่าเขียวยังไงทุกคนเนี่ยเขียวจางๆนะครับนะ ใบก็เรียวนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับเนาะอ่ะ มาดูสะดือของน้องกันนี่นี่คือสะดือสะดือออกดำๆนะครับเป็นดำๆแล้วก็กระดูกใบนี่เป็นเส้นมาแล้วก็กระดูกใบนะครับแล้วก็เป็นเส้นใบออกไป เป็นเส้นใบออกไปนะครับขอบนี่ขอบใบนี่จะเป็นสีแดงนะครับทุกคนขอบใบเป็นสีแดงเนาะ เรามาดูใบอื่นกันนะครับเป็นนี้เป็นใบที่อ่า แก่แล้วนะครับขอบใบก็ยังเป็นสีแดงนะครับทุกคนมาดูหลังใบกันนะครับ หลังใบของน้องก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นออกสีเขียวแบบจางๆนิดนึงนะครับก็มีเป็นจุดแดงๆนะครับใต้ใบนะครับ
ก็ในส่วนของก้านของน้องเขานะครับก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันนะก้านเขาจะออกเป็นสีดำๆนิดนึงนะครับนะอ่านี่ก็กอของเขานะครับ
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็มีเบบีให้ดูด้วยนะครับนี่เป็นเบบีของต้นเพชรบุปผาของเรานะครับเนาะก็นี่นี่ ปั๊บ ปึ๊บโฟกัส โอเคครับนี่นะครับ ต้นเพชรบุปผานะครับนะ ถ้าใครชอบนะครับก็หา สามารถทักมาก็ได้นะครับเพราะว่ามีพอมีเบบีอยู่นะครับนะก็ถ้าใครชอบอยากรับไปเลี้ยงดูก็สามารถทักมาสอบถามราคาได้นะครับเนาะโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ช่องหมูต้อขอชิวด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะว่าผมจะรีวิวบอนสีอะไรเป็นต้นต่อไปนะครับเนาะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ